สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงพี่น้อง เบิดสุผู้สุคน
ใส่ก่อน มันเหี่ย บ่ได้ใส่
เนี่ยก็ได้เนื้อ เอ้า เหลือ 2 เม็ด
อันนี้กินเทื่อละเม็ดบ่นี่
ยาทิฟฟี่
เออ มากินใส่กันกับสละเนาะ
แม่นบ่ ยาทิฟฟี่หรือยาอิหยังเกาะ
แล้วมันยินบ่
ซองสีแพงสีเหลืองเขียวนี่ ยาหยังก็ได้ ดีคอเจนเนาะ
มีรูปสวยได้ ทิฟฟี่ กินใส่กันกับอันนั้น
ได้เนื้อกับกระดูกเมือลาบกินพี่น้องเอ้ย ตอนแลงกับผักขะเม็ก เฮาก็จะหากินหยังแหละมื้อแลง เวลาเพิ่นปลูก ว้าว ได้ต้นบักหุ่งมาอีกแล้ว
ปลูกปุ๊บใหญ่ปั๊บเลยได้
ปลูกปุ๊บใหญ่ปั๊บเลย ต้นบักหุ่งเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งเพิ่นปลูกหยังแหน่ สบายดียามแลงเด้อพี่น้อง แสงแดด
สบายดีเด้อพี่น้อง
แดดอ่อน
ๆ ยังก็มาปลูกไว้นี่แหละ
ยังบ่ทันได้มีแต่ต้นมะเขือ
ปลูกผักบุ้ง
แต่ต้นนี้เพิ่นสิปลูกผักเกษตรเพิ่นว่า ผักบุ้งก็ปลูกใหม่พี่น้องเอ้ย นี่แหละ ซื้ออันตอนเฮากินหมูกระทะวันเกิดน้องหลีหั้นเด้ แล้วก็มันเหลือฮากมันก็เอามาปลูก บ่ฮู้ว่าสิติดบ่
ติด สิกินไวกว่าซุมหว่าน
ซุมหว่านนี่ห่วย จักจั่งใดแหละ มันนั่นออกพี่น้องเอ้ย ผักหอมเฮาก็มีพร้อม เออ เฮ้ย ก็ขาวหน่อยหนึ่งเด้นี่ผักอันนี้นะ
ผักกาดออกแล้ว กำลังแตก
ขาวหน่อยหนึ่ง อู้ย ครึ้มลมได้นี่ อากาศเย็นเย็นพี่น้อง ครึ้มลมหรือครึ้มฝน เออ ห่วงกุญแจ กุญแจเพิ่นว่า ยามันสิต้มกินมื้อแลงนี่แหละ ห่วงนำไก่ ห่วงแงบ่ทันได้เมือเลยพี่น้องเอ้ย มาแต่เว็นแน่ แต่มื้อกับเมือค่ำ รดสวนผักคือเก่าแล้วค่ะ ต้นบักหุ่งกัน ต้นโตแมวจักนี่ มันขัง ปลูกไปเรื่อยๆ เออ เห็นกระแตกน้อยหนึ่งนี่เด้นี่ดาว แตกน้อยหนึ่ง เห็นน้อยๆ ขาวๆ มื้ออื่นเช้าพุ้นละ
โอ้ย หลุดแล้ว
ที่แล้วก็บ่แล้ว
อาหำไปนำ
<laughs> เสียงเพลงเจ้าหั่นนะ เป็ดไก่ก็แซวแซวแถวเถียงนี่ เออ ว่าสิเอานะ เรียกกระไพมาจูดอันขยะ เบิ่งหาเก็บขยะจูดก่อนพี่น้องเอ้ย ทำความสะอาดเถียงก่อน
สบายดีป่าลุงทักทายเพื่อสุสุคนช่อง บ่าวดาววันหน้าด้วยจ้าป่าลุงเซอร์เมนู
เสนอเมนู <laughs> อันนี้ผัดรวมมิตรพี่น้องเอ้ย
ว่านตาบุสุดบุว่านนี่กะนี่กะมือนี้อะไรก็แจ้วแจ้วแจ้ว
แจ่วมักนาวพี่น้องต้มเอ็นเปื่อย นี่จะเปื่อยบ่เปื่อยเปื่อยคักเปื่อยแน่ก็ยังมีเส้นน้ำอีกดูบ่ดาวเพิ่นตักมาเพิ่นอยากสงสัย มาพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อแต่ของช่องกระดูดจุๆอยู่พี่น้อง
แงนยังเนาะ
สบายดีพี่น้อง กินเบิดกะละมังหนึ่งยังเอามาเอาเส้นต่ออยู่
อยากนะ
กะละมังกะเลิงถักเข
แต่ก็ยังอยาก
สบายดีป่าลุงทักทายเบอร์สุสุคนช่องบ่าวดาวบันดาวด้วยแต่ป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อพักเข้าไปทำไมหมอ
มาเด้อพี่น้องเด้อมีได้
แต่ละมือกระถอกนะ
ไม่ใช่
แต่มือพี่
เดี๋ยวพี่แล้วบัดนี้มันบอกแกคือเอาไปไงแล้วเลย
คันออกอะจะมีแรกคันสีคันมันก็
ขึ้นที่ น้ำหนักขึ้นที่ละโลตอนนั้น2.2 โล
ฮะ หัวกุ้ง
มีได้พัก
หัวกุ้งดีโดเนาะ
นะครับ
ฝั่งภาคกูเรียนอยู่
มันจะขึ้น ไม่ทันแล้วเนี่ย
ยังแสบคือเก่าอยู่นี่นะ
อืม
แม่นบอก
แล้วปิดไว้ตรงนี้
แม่ก็แซ่บแซ่บกว่าเก่าบัด อะไรเขาจ่าพี่หน่อย อ๋อ
อยากกินขนมโตล่ะ
ก็หนุ่ม
นี่
เป็นกูจะโตแล้ว ตัวน้อง จะเอาตัวไหน ว้าถูกเสียงอย่างเลย ยายพากินย่างเมื่อคืน นอนเบอร์เลย
เขาเมื่อเอาไปกินเขาเลย
อ้าว
กินเขากับกล้วย
เราก็มากล้วยบ่ มาคุกคน
ก็ดีทั้งที่เราไม่ได้กินแล้ว
รสชาติเลยจ้ะกินกับกล้วย ฮะ
เนาะ
มันฮอตอยู่
ถ้าอันนี้ น้ำโตเลยเหรอ
แล้วไม่ไงมากิน กินแต่3-4 โมงแรกอย่างแล้วเลยเรา
อืม
ผู้เฒ่าอย่างนั้นนะ เรื่องเพื่อนมาก กิน
คุณเจ้ากับไปโรงเรียน
อืม
เจ้า
อืมไปจูนกันค่ะ ไม่ใหญ่ป่ะ ไม่ใหญ่ป่ะตื่น
ข้าวไว้ตื่นก่อน
อืมตื่นก่อนไม่ใหญ่อีก
อุหลีก็นอนเลย
ให้ลูกหนึ่งเขา
ไม่ใหญ่
อืมไม่หายไม่ใหญ่หนึ่งดูออกมาอีกสักก่อนสิบอก
โอ้ย เจอไปหนึ่งแล้วก็ทำบ่ทันเนอะ เรื่องข่าวเราแข็ง ผู้เฒ่านั่นแหละ
ไฮหนึ่ง ไฮมาขาวไฮหนึ่ง ไฮสวย แล้วอ่ะเราดังแล้วอ่ะเราสวยบุเป็น
อืม
อืม เอาไปหนึ่งเขาให้ไม่ใหญ่
ว่าแหละสบายมาตั้งแต่นั้นเนาะ กลับมาเนยมันลงไปยัง ไม่ยังบ่ได้เฮ็ดหยัง
พูดเกิดได้ไงอ่ะ
ตะกี้จะชอน
ไม่ใหญ่บ่ให้เฮ็ดก็เฮ็ดเอาแล้วเฮ็ดมันชินแล้วก็บ่ว่าเอาเลยนะ
ว่าเขาบ่ได้เฮ็ดฮะ ก็เคยชินแบบนี้
บ่ ทุกไม่ใหญ่สิบ่ให้เฮ็ดเฮาสิเฮ็ดเฮาใหญ่แล้วจังซี่ มันสิว่าไง
เครื่องก็จังมาซักเองบ่
อืม ตอบโคแทนแล้วเลยจำแม่นปะ
ก็บอกว่ามีเวลาเพื่อแค่เมืองทุนแต่
ก็เหมือนละ
นี่แหละ
อืม
เพราะว่าเราก็เฒ่าก็แห้งแล้ว
เราจะไปเมืองใดเนาะ
ลงใส่บาตรจ้ะ
เอาเสียใจน้ำหลัง
ตื่นเช้ามา เนาะแม่ใหญ่บอกให้ไปซื้อน้ำ
อืม ซื้อน้ำเนาะ น้ำกินนี่
ไปนิ้วไปก็บอกไปน้ำ แม่ใหญ่บอกว่าให้ไปน้ำนิ้วนั่นแล้วก็บ่แล้ว
ก็น้ำสางเนาะ ไปซื้อน้ำกินนี่ มันกินเบิดหรอบ่
น้ำแพ็คน้อย
ถึงหน่อยให้บาท
อืม อาหารค่ะ
ออกมาคือ ช้อนใหม่ก่อน
ถ้าบ่เฮ็ดยึดเอาโทรศัพท์
สอนน้องหลีดใหม่ก่อนพี่น้อง
มันยึดเอาค่ะยึดไว้ก่อน
ผมมีไปสอนนางแล้วพอสอนมาได้
ให้ไม่ไหนว่าอุก
แล้วก็สิลองสอนเบิ่ง ว่าสิเป็นอะไร ว่าให้รู้จักบุญคุณนี่แหละ มันใหญ่ก็เลี้ยงดูมันแต่จังได้หน่อย
อ้าว
แต่สิบ่มีเวลาตอบแทนแล้วไปมาสิเสียใจนำหลังนั่นแหละ
เขาใหญ่แล้ว13 ปีอะอยากได้ทุกอย่างอ่ะ ทำหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเต็งน้ำ ไว้ ให้เรา
ตื่นมาไม่ไงฮดสวนก็ฮดอยู่
อืม คนสวนเรียกทำไม
เกลือมา เกลือมาก็ไม่ไงเกลือ
พอเราเลี้ยงหลานมาแต่ละคนเราบ่ได้เอาใจไปเลยนะ เอาใจไปบ่ได้จักคนเลยบ่ได้กินเนื้อกินแห้งจักคนเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวเราเอง
มีแต่เราเองลุยเอง
คือว่าเสียดายแต่ว่าเราแพงนะหรือว่า ว่า
เราหลางเราคันเราหลางเราก็แพงคือเก่า
อืม
เขาเอาเงินมาให้ แพงคือเก่าเขาเย้าพริกกันกับพริกเขาเย้าบุพริกกันกับบุพริก
อืม อืมจักคิดเงิน
ไฟหนึ่งกับบาปกรรมไฟมัน อันนี้ก็บ่ฮู้ ลูกเต้าก็ มีหลายอยู่แต่ว่า คนที่อยู่นำเราก็ เสียก่อน เหลือแต่หลาน หลานก็ส่ำหลานนั่นแหละ อยู่นำกันหลานก็สามคน
อ้าวสามคนสี่คนแล้วว่าเพิ่งอาซา ซับ
เลนน่ะเนาะ
ฮะ
เลน
ละซาแล้วก็ซับ
นั่นจ้าน่ะเป็นเลนบ่แม่นลานลานมันจะเออหลีเออสันหรือเตี้ย
อ้าว
อืม
เปลี่ยนคือเป็นเลน
เลนเลยลูกของหลาน ลูกของหลานเพิ่นเอิ้นเลน
เนี่ยหางงเลยปะเนี่ย
เขาที่ตัวหู
บ่จัง ตัวนมหัวเจ้ายังน้อย
กินเบิดกุ้งเนี่ย
บ่มีคนสอนเลยล่ะเรื่องเลยแหละ
อืมให้เป็นเช้าเต็มตัวบ่เฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว
ก็อยากให้รู้ให้เห็นเพราะว่ายังคน การได้ตอบแทนบุญคุณแล้วก็ มันก็ว่าเฮ็ดหยังสร้างหยังก็มันก็ขึ้นได้
อืม
ไปได้เห็นนี่ก็บ่เป็นตาได้ก็ได้
ก็ไม่กันแน่เนาะ
สบายสบายใจเจ้าของพร้อมแล้ว ว่าเฮาได้ตอบแทนแล้วเด้
สมมุติว่าเราบ่อยู่ สมมุติว่าเราเสียเราตายไป เราก็
ก็บ่ได้คิดเสียใจภายหลังเพราะว่าเฮาก็ได้เบิ่งได้ดูแลแหละ
อันนี้บ่เฮ็ดหยังตอนเราอยู่ คิดแล้ว บ่แก่โตไปเผื่อ
ก็สิสอนให้ฮู้จักคิดนะ ซำนี้ก็ให้ฮู้จักคิด แต่ยังฮู้จัก
บ่
บุญคุณ
ถ้าเราบ่เฒ่าก็บ่ว่า อันนี้มันก็
เราจะสวยเลย
70-80 แล้วบ่ 80 ปลายแล้ว 90 แล้วบ่
78
เรานะ
78 เท่าใดวะ ลืม
ถ้าว่าย่านมันใหญ่ขึ้นนี่ อันสิ่งนะ เฮาอยากมันหักเด้
บ่หักเหรอ
หยัง
ใหญ่บ่ฮอด 100 เลยนะ มันใหญ่นะ ใหญ่ฮอด 100 อยู่บ่
โอ้โห 70 80 แล้ว
เฮาน่ะพี่น้องเอ้ย 56
บาย
พ้อกันคลิปหน้าเด้อป้าลุงเด้อ ขอบคุณหลาย
จุ๊บบาย
มาล้างมือบัดนี้ค่ะ
พี่กองหาเจอได้
โอ้ โอ้ โอ้ย
มองหาที่ไหน